สวัสดีค่ะ พบกับพลอยเช่นเคยนะคะ ในรายการคิดเช่นกัน รายการอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆ ที่คุณก็คิดได้เช่นกันค่ะ ค่ะ จะว่าไปแล้วเนี่ย นี่ก็เป็นเทปที่สองของพลอยแล้วนะคะ ว้า แต่ก็คิดถึงน้องปอเปี๊ยะเหลือเกิน ไม่ได้เจอเธอตั้งนานเลย เอ๊ะ จะว่าไปเนี่ย วันนี้พลอยก็มีเมนูอาหารที่ทำให้หายคิดถึงน้องปอเปี๊ยะเหมือนกันนะ แต่จะว่าเป็นเมนูอะไรนั้นเนี่ย ติดตามชมได้ในเบรกหน้านะคะ ห้ามพลาดค่ะ ค่ะกลับมาพบกับดิฉันในช่วงที่สองของรายการนะคะ อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกแล้วว่า วันนี้เนี่ยดิฉันจะทำรายการอาหารที่หายคิดถึงน้องปอเปี๊ยะก็คือเมนูปอเปี๊ยะผักม้วนนั่นเองค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ขั้นแรกเลยค่ะ กระหล่ำต้มสุกนะคะ เห็ดหอมผัดซอสหอยนางรมและน้ำปลาตา Megachef ค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำแป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย น้ำเปล่า เต้าหู้เหลือง แครอท หน่อไม้ต้ม น้ำมันงา แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยได้แก่ ซอสหอยนางรมตา Megachef ค่ะ และน้ำปลาตา Megachef ค่ะ เอาละค่ะ ส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำกระหล่ำต้มสุกของเรานะคะ มาวางเรียงไว้ค่ะ เพื่อที่จะนำมาแทนแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ทำสักสองอันละกัน ที่นำกระหล่ำต้มสุกมาเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ทำทานลดความอ้วนได้นะคะ ฉันขออนุญาตใช้มือนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยเต้าหู้เหลืองค่ะ และแครอทค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันและรสชาติของอาหารนะคะ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกถึงเนื้อของเห็ดหอมแล้วก็แครอทนะคะ ตามด้วยหน่อไม้ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะมาห่อกันนะคะ ห่อเหมือนเราทำแป้งปอเปี๊ยะค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปนึ่งสักสิบนาทีค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอนึ่งปอเปี๊ยะสุกนะคะ เรามาทำน้ำราดกันดีกว่าค่ะ น้ำราดนี่ก็ทำแสนง่ายเลยนะคะ เริ่มต้นจากเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ ต้มให้สุกนะคะ เช่นว่ารอน้ำเดือด จากนั้นนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่มาก ใครไม่ชอบหวานก็ให้ใส่น้อยๆนะคะ พอประมาณค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือถ้าชอบใส่มากก็ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมตรา Megachef ขวดนี้นี่เองค่ะคุณผู้ชม ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เราก็นำแป้งข้าวน้ำแป้งข้าวโพดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จนมีกลิ่นหอมระอุขึ้นมา อ่าพอน้ำ น้ำราดเราได้ที่แล้วเนี่ย ปอเปี๊ยะเราก็ได้ที่แล้วเช่นกันค่ะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะ เราก็ นำน้ำราดค่ะ มาราดปอเปี๊ยะที่เรานำไปนึ่งไว้เมื่อสิบนาทีที่แล้วนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะผักม้วนของเรา รูปร่างหน้าตาน่าทานใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมนูของคาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูของหวานกันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะหนูพลอยเตรียมของหวานให้คุณผู้ชมค่ะคือแตงโมกรอบค่ะแต่ก่อนอื่นนั้นเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมแรกนะคะน้ำแข็งค่ะ เนื้อแตงโมเป็นรูปลูกเต๋า แป้งข้าวโพด น้ำเชื่อมฟรุตโตส น้ำกะทิ น้ำเปล่า เกลือ ค่ะส่วนผสมของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเรามาดูวิธีทำนะสุดแสนจะง่ายเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเรานำเนื้อแตงโมที่หั่นเป็นรูปลูกเต๋านะคะนำมาคลุกกับแป้งข้าวโพดที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วแล้วนำไปต้มในน้ำต้มสุกแล้วพักไว้สักสิบนาทีเราจะได้รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะพอได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เสร็จเราก็เตรียมน้ำกะทิค่ะซึ่งขั้นตอนแรกนะคะเรานำกะทิเนี่ยเทลงไปให้เดือดแล้วก็เคี่ยวค่ะคุณผู้ชมแล้วตามด้วยน้ำต้มสุกค่ะพอจนเริ่มมีกลิ่นหอมตัดด้วยเกลือเล็กน้อยก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำกะทิไว้ราด แตงโมกรอบของเราค่ะเอาละค่ะ ของเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเรามาเริ่มจัดใส่ถ้วยกันดีกว่า เลยนำเนื้อแตงโมเนี่ยที่เราทิ้งไว้ให้เย็นสักสิบนาทีนะคะเทลงไปในถ้วยเลยค่ะ นะคะจากนั้นเนี่ย ตามด้วยน้ำเชื่อมฟรุตโตสค่ะชอบหวานก็ใส่มากไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยค่ะคุณผู้ชม อ่า อีกนิดนึงนะคะเพื่อเพิ่มความหวาน จากนั้นเนี่ยตามด้วยน้ำแข็งค่ะ แล้วตามด้วยน้ำกะทิค่ะ ค่ะสำหรับน้ำกะทินี่นะคะใครชอบความหวานหอมมันเนี่ยก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของแตงโมกรอบค่ะร่างหน้าตาน่าทานแล้วหอมมันกลิ่นกะทิน่าดูน่ามากเลยนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะเมนูของน้องพลอยวันนี้ก็เสร็จทั้งสองเมนูได้แก่ปอเปี๊ยะผักม้วนของหวานก็เป็นแตงโมกรอบค่ะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่จดสูตรไม่ทันนะคะสามารถจดสูตรได้ที่ Thailand Talent dot ที วี ค่ะและในวันนี้นะคะน้องพลอยก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้แสนใจดีของเราผลิตภัณฑ์ตา Megachef ค่ะและสำหรับวันนี้น้องพลอยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ